เอาหอม สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวเตาเขยบ้านนา นครกาฬสินธุ์เนาะครับ มื้อนี้ก็สิมาตำตะไคร้สมุนไพรครับ ตำเมี่ยงสมุนไพรครับพี่น้อง เว้าง่ายๆ กะ วัตถุดิบหลักเฮาก็ตะไคร้ครับ บ่าวเตาหั่นเรียบร้อยครับผม แล้วก็ถั่วตัดเนาะครับ เฮาไว้ตำเข้ากับตะไคร้แล้ว แนวกับแกล้มกับบักเขือลายยาวครับ แล้วก็ถามพ่อค้าว่าหมากถั่วลันเต้าครับเพิ่นว่า แล้วบักแตงน้อยครับ เขือม่วงครับ แล้วก็กล้วยครับ กล้วยอ่อนครับ บักเดื่อครับ เดื่อบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วก็ใส่ปลาแดกอันนี้พร้อม นี่ ตำแจ่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปตำแจ่วก่อนครับ ตำแจ่วแล้วเนาะครับ นี่ลงไป ถั่วตัดครับ ถั่วตัดตำให้ละเอียดครับ ตำให้แหลก ได้การแล้วนะครับ ตะไคร้ครับบาดนี้ ใส่ตะไคร้เลยเนาะครับพี่น้อง ตะไคร้ก็ตำให้ละเอียดครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดนะครับ มันสิละเอียดยากอยู่เด้อครับ ตะไคร้นี่ เฮาใส่ชูรสไปก่อนแล้วครับ เพราะว่าชูรสนี่มันเฮ็ดให้แหลกง่ายครับ ว่าง่าย บ้านเฮาก็แหลกเนาะพี่น้องเนาะ นะ ตำให้มันแหลกเลยครับ ไปที่แล้วครับ เอาใส่ พริกป่นจักหน่อยเนาะให้มัน สีสันพี่น้องสีสันแดงๆ พริกป่นชูรสเราใส่แล้ว ก็ ปลาร้าปรุงรสครับ ปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดกตัวนี้จัก ซ้อนครึ่งเนาะครับ อ่ะ สองซ้อนไปเลย แล้วก็ปลาแดกโต้งที่เฮามาจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มันจะใส่ตอนเนาะครับตัวนี้ ให้มัน โต่งๆโน่ๆรสเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆ กินเมี่ยงสมุนไพรพี่น้องเบิ่งกันนะ เอาเลยพี่น้องเลย ปลาแดกกระโตใหญ่ๆ ใส่ลงไป เอาเตาหันไปก่อน น้ำปลาจักหน่อยเนาะ อ่ะมันสิเค็ม ตำเลยครับ น้ำตาลเราบ่ต้องใส่ครับเพราะว่า มันมีความหวานจากถั่วตัดแล้ว บ่ซิมครับพี่น้องซิมเบิ่งเนาะขาดหยังกัดยังได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ได้การครับ อ่ะ ครับบาดนี้เรียบร้อยเนาะ เอาตักใส่จานเลย ตำเมี่ยงสมุนไพรครับ พร้อมรับประทานครับผม สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้มากิน ตำตะไคร้ครับ ตำตะไคร้ แต่พูดง่ายๆว่าง่ายๆเนาะพี่น้องตำสมุนไพรแหละเนาะ ตำสมุนไพรครับแนวกับมีสำนีแหละครับพี่น้อง มา ลงมือกันเลย อันนี้หมักเดือนะครับพี่น้อง บักเดื่ออ่อนครับ ชิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยอ่อนครับ จั่งใดเนาะบัด มาเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยอ่อน ยางมันหลายเลยครับพี่น้อง นี่ ดีๆ เลย ตามพ่อค้าแม่ค้าว่านี่เพิ่นว่า บักถั่วลันเต้าครับ ลองซื้อมาเบิ่งมากินกับ มีเข้ากันอยู่บ่ บ่าวดาวว่า ไปเบิ่งลองเบิ่งดู ออกหวานๆ นะครับ เดี๋ยวเฮา มีบางพันธุ์นี่หมากใหญ่เลยพี่น้อง นำดง นำภูบ้านเฮา นี่ อยู่เมืองกรุงครับ หมากน้อย เกลือม่วง มือแหล่เบิด ถือยางกล้วย คำใหญ่ๆ โลดเนาะพี่น้อง หมากใหญ่มั้ง แถวบ้านบ่าวเต๋าน่ะ มันจะเป็นร้านเลยนะพี่น้องเอ้ย ร้านตำเมี่ยงสมุนไพร เขาสิสามสี่ร้านนะพี่น้อง เรียงๆ กันนะ โอ้ ขายดีแฮงครับ ก็ขายถุงละ 30 40 พุ้นนะครับ ในมัน กล้วยอ่อนพี่น้องเอ้ย อ่อนเลย ผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองได้เด้อพี่น้องเด้อ ตามที่บ่าวเตาแนะนำล่ะครับ สูตรบ่าวเตาครับ สูตรนี้คักอีหลีบ่าวเตาว่า ถ้ามีส้มบักขาม บักขามเปียกเนาะพี่น้อง ได้การเลยบ่าวเตาว่า โอ้ย ขอโทษเด้อพี่น้อง ควันครับ ย่างกล้วยครับ ตอนปลาแดกโด่งพี่น้อง เฮาห่อแบบนี้ครับ โอ้ คว่ำซะเนาะ โต๊ะตั้งกับคว่ำซะเนาะพี่น้องเอ้ย คือสั่นแท้เนาะ มาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจสูตรนี้ครับ เอาไปลองเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง แซ่บครับ เป็นแจ่วจ้ำกินกับข้าวก็ได้ครับพี่น้อง กินกับต้มปลาก็ได้พี่น้อง บ่ยากครับสูตรนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์นำแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ครับ มื้อนี้บ่าวเต๋าจะได้ลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ